คือผมไม่ได้ส่วนตัวผมเป็นสายดุเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้มาเล่น ผมทิ้งมาจริงๆนะชีวิตอ่ะ ผมไม่ได้มาเล่นนะ นึกออกไหม ถ้าคนใดคนหนึ่งจะมองว่าผมพอจะเป็นครูบาอาจารย์พวกคุณสักคนหนึ่งเสียงน้อยจาก1 ในล้าน1 ในพันนะผมก็บอกกับคุณตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้มาเล่นถ้าคุณมองว่าผมเป็นครูบาอาจารย์ก็ดูผลจากการไม่เล่นสิคุณต้องเอาจริงเอาจังกับมันจริงๆนะ มันเลิศเลอขนาดนั้นนะคุณคิดว่าคุณเดินเตะฝุ่นอยู่จะเจอมันเหรอ ทำก็ทำจริงๆทิ้งคือทิ้งจริงๆใจตรงนี้ แลกแม่งเลย เขิมเขิม แต่ไปเคลียร์กันเอง
ญาติธรรมที่อยู่ที่นี่จะถามสนทนากับครูบาถามได้ครับ ทีมสื่อจากบ่อน้ำพระอินทร์มีคำถามถามได้นะครับ จะได้ช่วยกันสร้างบรรยากาศ ในการ สนทนาธรรมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
เชิญชวนทางบ้านดีกว่า
ทางบ้านนะครับ ทางบ้านก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ทุกช่องนะครับกำลังรวมกันอยู่ที่